ต้องประมูลเนี่ยผมว่ามันตลกอะนะฮะและไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์และก็ไม่เคยมีการร่างข้อกฎหมายเหล่านี้ นะฮะก็ทำไปตามหน้าที่อนุญาตไปตามปกติเดินเกมไปแม่นยำนุศาสตร์เดินไป ผมยืนยันนะ ชนะแน่นอน การที่เขาลุกคืบ กระชับอำนาจทางการเมืองวิธีการเอาชนะ ต้องกระชับอำนาจ เช่นกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ ก็มาอยู่บนยอดดอยอินทนนท์นะมา อยู่ใน ป่าเงียบๆนะมาอากาศเย็นๆคงได้ยินเสียงน้ำตกนะแล้วก็คงได้ยินเสียงจักจั่นร้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจอแจ นะฮะก็ฝากไว้ย้ำพันนะฮะวันที่ 11นะฮะมิถุนายน ซึ่งจะมีการสัมมนาออนไลน์มีท่านพลเอกกิติรัตนฉายา มีท่านพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพนะรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านพลเอกกิติก็เป็นอดีตแม่ทัพภาคที่ 4และที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีจะมาร่วมทำการเสวนาแล้วก็มีผมด้วย นะใครสนใจก็เข้าร่วมได้รับไม่เกิน200คน limit แค่นี้จริงๆนะฮะเพราะว่ามันอั้นละคราวที่แล้วก็100กว่าคน นะครับ ก็มันจะ limit ไว้แค่นี้นั่นหมายความว่าการ limit แค่นี้เนี่ยใครสนใจก็ ต้องรีบนะฮะมา แจ้งชื่อแล้วก็ลงทะเบียน นะครับเพื่อไม่ให้ หลุดจากรอบนี้ นะครับ แล้วก็วันที่ 25นะที่เมืองทองธานีนะผมก็จะไปที่เมืองทองธานี นะ ร้านคูซิน่านะก็จะจัดสัมมนารับได้ไม่เกิน50ในซูมก็รับได้ไม่เกิน200นะใครสนใจก็ไปได้นะ วันที่ 11เนี่ยทางซูมเนี่ยนะก็เชิญร่วมบริจาคนะให้กับมูลนิธินะ โฮลี่ซึ่งมาใช้กองทุนของสำนักข่าววิหคนิวคนละ 1,000 นะส่วนวันที่ 25นะก็จะมีการรับประทานอาหารด้วยช่วงเวลานั้นนะก็จะท่านละ 1,500 บาทก็เชิญร่วมบริจาคร่วมกันนะคนละไม้คนละมืองานเนี้ย นะให้ความรู้ได้ความรู้แล้วก็ไปเจอพวกเราด้วยเอาล่ะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คือมีคนตั้งคำถามกับผมว่าถูกหรือเปล่าผิดหรือเปล่า นะครับที่รัฐบาลเขาจัดการประชุมขึ้นมานะครับแล้วก็เชิญหน่วยงานราชการเชิญภาครัฐเอกชนเนี่ยเข้ามานะซึ่งที่พูดถึงหน่วยงานภาครัฐโอเคแต่ตอนนี้เป็นในส่วนของว่าที่รัฐบาลของก้าวไกลมีการลงนามโดยพิธาเชิญ นะสมาคม องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น นะไปพบกับหอการค้า ไปพบกับสภาอุตสาหกรรมนะและจะเดินสายพบทุกๆส่วนแล้วก็เขามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อทำการเปลี่ยนถ่ายอำนาจ ประเด็นที่น่าสนใจ มันเกิดอะไรขึ้นนะที่ผมจะอธิบายเชิงกลยุทธ์ให้หุ้นส่วนได้ทราบกัน
นายกสมาคม สถานทูตสมาคมประเทศไทย แล้วก็ท่านนายกเมืองพัทยานะครับ เป็นของนายสิริพัฒน์นะครับก็เป็นรัฐบาลแห่งประเทศไทย ก็
นี่คือคนที่มาแทนนายกพงศักดิ์
ใช่ครับ คือเราสมาคมพัทยาถือว่าเป็นรูปแบบพิเศษ ก็ต้องขอขอบคุณทางพรรคก้าวไกลที่เล็งเห็นความสำคัญ ของท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผมต้องยอมรับแล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ โอเคตอนนี้อาจจะมีหลายข่าวนะครับแต่ก็ยัง ในเมื่อเสียงส่วนใหญ่ เลือกพรรคก้าวไกลมาเป็นตัวแทนนะครับแล้วก็ทางพรรค ก็มี
มาแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ มันไม่ใช่ว่า มันมีอีกหลายอย่างไม่เหรอการตรวจสอบต่างๆเขาก็ยังไม่ได้รับรองหมดไม่เหรอก็รอฟังดูสิ ผมไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ได้ตรงนี้ ถ้าเขาผ่านการตรวจสอบทั้งหมดได้รับการรับรองทั้งหมดแล้วก็สามารถจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไม่ใช่เหรอเนาะ ไปตามกลไกอ่ะ
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะคนที่มีการวิจารณ์นักวิเคราะห์นะประชาชนก็บอกเฮ้ยนี่ไงไหนว่าไม่เชิญ นะข้าราชการเขามันเองพลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธว่าไม่มีข้าราชการเขาไม่ได้ถามแล้วไม่มีข้าราชการคนไหนต้องการที่จะ ไปพบทาง พิธาหรือว่าที่รัฐบาลใหม่ นะมีคนตั้งคำถามกับพลเอกประยุทธ์คือนักข่าวตั้งคำถามกับพลเอกประยุทธ์ว่าท่านเก็บของหรือยังพลเอกประยุทธ์ก็ค้อนเนื้อออกมานะครับ ในขณะที่มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา5คน นะ5ชุดขอไป5ชุดเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะ ถ่ายโอนอำนาจของพลเอกประยุทธ์มาให้พิธา นะ ประชาชนทั่วไป ก็มองว่าเอ้ยพิธาไม่ควรทำพิธาก็บอกเขาไม่ได้ทำนะ ไอ้พวกเนี้ยเขาอยากจะมาหาพิธาเองแต่ปรากฏว่าถูกแฉจับโป๊ะเอกสารพิธาส่งไปยังหน่วยงานต่างๆก็ถูกโจมตีให้ร้าย นะครับรัฐบาลก็บอกไม่เหมาะสมพลเอกประยุทธ์ก็บอกไม่เหมาะสม วิษณุเครืองามก็บอกว่ามันไม่สมควรที่จะทำแบบนี้นะควรจะเปลี่ยนถ่ายด้วยการละมุนละม่อม ประเด็นที่น่าสนใจ กลยุทธ์เหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์การบริหารชั้นสูงที่มีหลักที่สำคัญและน่าสนใจ หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะถ้าใครจำได้ในช่วงปี 2557 ในช่วงระหว่างที่จะมีการรัฐประหาร พอมีการรัฐประหารปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือพลเอกประยุทธ์ได้มีการเรียก ปลัดทุกกระทรวงทบวงกรมเข้ามารายงานตัว นะครับแล้วก็สอบถามแล้วก็มีการสั่งการแล้วก็มีการแต่งตั้งและมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลง บุคคลในช่วงการรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 นะฮะรัฐประหารในวันที่10 เวลา 16:30 น.พบจอมฟ้า3ชั้นหรือพบฉัตรมงคล พอยึดอำนาจเรียบร้อยก็เรียกหน่วยราชการมาเลย นะก่อนหน้านั้นพลเอกประยุทธ์เรียกทุกพรรคการเมืองมา เรียก เสื้อแดงเรียกกปส.มา ที่สโมสรทบ.นะถ้าเปรียบเทียบในสถานการณ์ปัจจุบัน พิธา ก็ ไปเชิญ นะทั้ง สภาอุตสาหกรรมหอการค้า แล้วก็จะเชิญหน่วยงานภาครัฐนะฮะแล้วก็จะเชิญองค์การสมาคมองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นมาเจอ ตั้งคณะเปลี่ยนถ่ายอำนาจอ้างว่าเนี่ยเป็นระบบปกติเป็นเดโมแครซีเป็นประชาธิปไตยเป็นสากล จริงๆแล้วในเชิงการบริหารชั้นสูงเขาเรียกว่าเป็นการกระชับอำนาจเหมือนกันกับพลเอกประยุทธ์เคยทำมาก่อนเป็นหลักการกระชับอำนาจ พลเอกประยุทธ์ก็เรียกประชุมหน่วยงานทหาร นะโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงผบ.เหล่าทัพหลังการเลือกตั้งซึ่งปรากฏว่าในการโหวตครั้งที่ผ่านมาหน่วยงานทหารทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรักษาพระองค์ในกรุงเทพมหานคร โรงเรียนนายร้อย ไม่มีใครโหวตให้พลเอกประยุทธ์เลย โหวตให้กับ ก้าวไกลทั้งหมดฝั่งเสื้อส้มทั้งหมดซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเรียนว่าอันตราย การครอบงำทางความคิด จนกลายเป็นอุดมการณ์ มีการสู้รบทางความคิด ด้วยการใช้การเลือกตั้งเป็นเครื่องมือซึ่งพลเอกประยุทธ์คงเห็นแล้วสาเหตุหลักๆเพราะอะไร เพราะหุ้นส่วนไม่ทำ5เรื่อง5เรื่องไม่ได้ทำซึ่งผมเรียนย้ำเนี่ยเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นกำลังสำคัญและเป็นจุดพ่ายแพ้ ของทหารมาโดยตลอด ไม่ทำ กว่าล้างอาชญากรรมก็ไม่ทำมาทำมาสุดท้ายก็ไม่ทันแล้ว นะฮะเรื่องของเสบียง นะเรื่องคาสิโนก็ไม่ทำกลัวข้อครหาโน่นนี่นั่น นะฮะ เรื่องของ อีกเหตุการณ์ต่างๆอีก2เรื่องก็ไม่ยอมทำ กลัวให้ธนาคารแห่งประเทศไทยตรวจสอบที่มาการเงินก็ไม่ทำกลัว เขาครหา เหนียม ก็แพ้เลือกตั้ง แพ้เลือกตั้งมาตอนนี้ เขากำลังอะไรเขากำลังลุกคืบลุกคืบลุกคืบพลเอกประยุทธ์ นะ บีบ ให้คายอำนาจ ลด อำนาจพลเอกประยุทธ์ให้น้อยลงน้อยลงน้อยลง ซึ่งทหารคงไม่รู้ ว่าเป็นหลักการกระชับอำนาจ ลดอำนาจ บีบให้คายอำนาจ ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งแล้วเสร็จ พลเอกประยุทธ์ทำได้เพียง wait and see กูดูอย่างเดียว กูไม่ทำอะไรมากกว่านั้น ซึ่งผมเรียนมาตลอดนะเป็นหลักคิดที่ผิด และผมบอกล่วงหน้านะ ว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นพลเอกประยุทธ์จะแพ้การเลือกตั้ง ซึ่งบังเอิญก็ฟลุกรอบนี้ผมเรียนพลเอกประยุทธ์ว่าต้องทำ2เรื่อง นะเรื่องหลักเลยคือ1บริหารตามปกติ สองเรื่องที่ต้องทำคือ1ปรับคณะรัฐมนตรี นะครับ2เรื่องของการทำเรื่องคาสิโน และหวยให้แล้วเสร็จ2เรื่องที่พลเอกประยุทธ์จะต้องทำ Wait and see ทำตอนนี้ในการประชุมครม.ที่ผ่านมา ก็มีการต่ออายุ แรงงานต่างด้าวให้กับภาคเอกชน เท่านั้นนะบอกว่าเขตงบประมาณก็จะทำซึ่งถ้าไม่มีสภาไม่มีก็จะเอางบประมาณเก่าก็มาใช้ต่อ เท่านั้น แต่ปรากฏว่าตอนนี้เขาทำไมฝ่ายตรงข้าม ลุกคืบ ลุกคืบ ลุกคืบให้พลเอกประยุทธ์คายอำนาจ มีอำนาจก็เหมือนไม่มี การ wait and see ในมุมมองของทหารจะแก้ไขปัญหาได้แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงคุณคิดผิด แสดงว่าคนวางเกมให้เขาเนี่ย ให้พิธาให้ก้าวไกลเนี่ยเขาเข้าใจหลักการบริหารชั้นสูงเขาถึงกำลังลิดรอนอำนาจพลเอกประยุทธ์อยู่ โชคดีนะ โชคดีโชคดีคืออะไรทราบไหมฮะ คนเขียนรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ซึ่งแก้ไขภายหลังนะ หลังจากท่านไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเอาไปให้พลเอกประยุทธ์ เขารู้ ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นแน่นอน จึงเขียนเรื่องของการพ้นจากตำแหน่ง คณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีในหมวดคณะรัฐมนตรีไว้และเอาไปไว้ในวรรคที่สอง ว่าการจะพ้นตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเนี่ย ให้ทำหน้าที่ จนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ ยกเลิก คำว่ารักษาการทั้งหมด ให้มีอำนาจเต็ม นั่นหมายความว่ากระบวนการง่ายๆเลยในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมือง พลเอกประยุทธ์ ก็ใช้อำนาจให้เป็นน่ะ <laughs> ตอนนี้ใช้อำนาจไม่เป็นน่ะจะ wait and see รอดูให้เขาตั้งไม่ได้แล้วเขาก็เลิก แล้วก็จะมีคนตั้งใหม่โอ้ เรียกภาษาชาวบ้านว่าอ่อนน่ะไม่เข้าใจอ่ะ ไอ้ทีมที่ปรึกษาบอกมีเป็นร้อยคณะ ไม่เข้าใจอ่ะ กลยุทธ์การบีบให้คายอำนาจเนี่ย เป็นหลักการบริหารของคนใหม่ที่จะเข้าไปบริหาร องค์การองค์กรใหม่เขาใช้วิธีนี้ นะกับบีบให้คายอำนาจ คุณกำลังจะพ้นฉันบีบให้คายอำนาจและเขากำชับอำนาจของเขา มันต่างจากการทหารคนละอย่างนะฮะ ใช้ยุทธวิธี เข้าต่อสู้ ในขณะที่พลเอกประยุทธ์ถอยให้เขาลุกคืบลุกคืบการเลือกตั้งก็ทำแบบนั้น ปล่อยให้เขาถอยถอยให้เขาลุกคืบให้เขาลุกคืบมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งแพ้ เพราะขาดความแม่นยำในยุทธศาสตร์คอตก ผมบอกเลยใจเย็น โชคดีนะ ไม่ใช่โชคดีอะคนที่เขาเขียนเขามองย้อนหลังไป90 ปี ถึงเขียนออกมาแก้ไขกันภายหลัง128 มาตรา นั่นหมายความว่าอย่างไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง แค่หุ้นส่วน แม่นยำในยุทธศาสตร์ทำสองเรื่อง มุ่งมั่นทำสองเรื่องเดินเกมไปเดินเกมไปเดินเกมไป แล้วรอเวลา บางคนบอกเฮ้ยงบประมาณจะปรับได้ไงจะเอาของเก่ามาใช้หรือเปล่า ขออภัยฮะ เขาเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญฮะ ไม่มีสส คุณก็ไปผ่านสวได้ นะฮะไม่ต้องผ่านสสก็ได้ ดำเนินการได้เลยหรือเอางบประมาณเก่านะโครงการเก่ามาใช้ก่อนก็ได้ นะแต่เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ยังไงก็มีสภาผู้แทนราษฎรมีเกิดขึ้นแน่มันจะช้าหน่อยแค่นั้นเอง นะฮะช้าไม่มากหรอก แต่ ถ้าแม่นยำ ผมยืนยันฟันธงเลย ไม่มีการเปลี่ยนรัฐบาล ฝ่ายขวาก็เป็นฝ่ายขวาไม่เป็นฝ่ายซ้ายแต่ถ้าไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์ เปลี่ยนเป็นฝ่ายซ้ายปุ๊บสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือโดนเอาคืนไม่ว่าจะเป็นการดำเนินคดีพลเอกประยุทธ์ เขาบอกว่าเขาจะไปลงนาม ICC หรือศาลโลกลากพลเอกประยุทธ์ ลาก คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นศาลโลก ลงนามกับ ICC ยอมรับเขตอำนาจของศาลโลก เมื่อไรทำ ไม่นั้นก็คือคำตอบ นะต้องโดนเอาคืน ซึ่งผมเคยเรียนแล้วไงฮะ มันไม่ควรมาเล่นเกมนี้ตั้งแต่ต้น นะควรจะเป็น คณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ นะหรือคณะกรรมการปฏิรูป คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติตั้งแต่ต้นแล้วไม่ควรจะลงมายุ่งตรงนี้เลยแต่เข้ามาแล้วมันก็วุ่นวายแต่เอาไม่เป็นไรละเอาแค่มาละ ก็คือแม่นยำอ่ะทำสองเรื่อง พอเดินสองเรื่องนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองทุกคนจะช็อกเนี่ยอะไรวะพลเอกประยุทธ์ปรับรัฐมนตรี เฮ้ยอะไรวะมีนโยบายออกมา ไม่ออกนโยบายได้ยังไงมันผ่านสภามาแล้วอ่ะ ผ่านความเห็นชอบสภามาแล้วบางคนว่าต้องไปประมูลหรือเปล่า สนามม้าสนามมวยตีไก่ชนวัว นะฮะโต๊ะต่างๆที่เขาทำ มันไม่เห็นมีใครประมูลเลย และไม่เคยมีการประมูลตลอดระยะเวลา90 ปีเลย แล้วมาทำคาสิโนต้องประมูลเนี่ยผมว่ามันตลกอะนะฮะและไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์และก็ไม่เคยมีการร่างข้อกฎหมายเหล่านี้ นะฮะก็ทำไปตามหน้าที่อนุญาตไปตามปกติเดินเกมไปแม่นยำยุทธศาสตร์เดินไป ผมยืนยันนะ ชนะแน่นอน การที่เขาลุกคืบ กระชับอำนาจทางการเมืองวิธีการเอาชนะ ต้องกระชับอำนาจ เช่นกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านปกเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
จะขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว